พระเครื่องเมืองใต้สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับนะ สิ่งที่เป็นของศักดิ์สิทธิ์อีกอย่างหนึ่งที่ หลายๆท่านบอกว่า ขับไล่สิ่งที่ไม่ดีหรือว่าป้องกันภูตผีปีศาจตลอดจนหลายๆท่านบอกว่าใช้รักษาโรคต่างๆที่ เช่นปวด ปวดบวมหรือว่าเป็น อาการเคล็ดขัดยอกอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อนำไป วางลงบนผิวกายของเราแล้วจะ ช่วยให้ทุเลาหรือว่าบรรเทาลงไปได้นะคะ นี่เป็นความเชื่อ ของคนโบราณนะคะ ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ อันนี้นะคะเป็นความเชื่อที่สืบทอดกันมานะคะ ที่เล่าเล่ากันมาค่ะ อันนี้ก็คือขวานฟ้า ขวานฟ้าผ่าหรือว่าขวานฟ้านั่นเองค่ะ ซึ่งจะพบได้ต่อเมื่อมี ฝนตกแล้วก็ฟ้าผ่าและจะ มีหินเนี้ย เกิดขึ้นมานะคะ อาจจะตกลงมาจากฟากฟ้าหรือว่าจะอยู่ใต้ดินแล้วโดนฟ้าผ่าขึ้นมา อันนี้เราก็ไม่แน่ใจนะคะ ไม่ไม่ไม่ ไม่สามารถ ระบุได้อย่างชัดเจนนะคะ แต่คนที่เขาครอบครองอยู่เขาบอกว่า หินก้อนนี้นะคะ มันมี อานุภาพหรือว่าเป็นเครื่องรางของขลังที่ หายากอย่างหนึ่งในบรรดาเครื่องรางทั้งหลายนะ ของขลังทั้งหลายนะคะ แต่ก็ ส่วนใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่ที่เป็น หมอพื้นบ้านเขาจะมีไว้ครอบครองค่ะ เขาบอกว่าใช้ทำน้ำมนต์ล้างอาถรรพ์แล้วก็แก้คุณไสย บางท่านก็บอกว่าไว้ตัดเหล็กไหลได้ด้วยค่ะ ซึ่งนี่ลักษณะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นหินนะคะ ลักษณะเหมือนก้อนหินทั่วไปค่ะ แต่ว่าสีสีนี่จะมีหลายแบบ มีทั้งสีดำ สีขาว สีเทา อันนี้จะเป็นสีออกขาวๆนะ แล้วก็มี ตรงนี้เป็น หยักๆนะคะ บางคนก็บอกว่า สีเข้มๆมาเป็นสีที่ ยังไม่ผ่านการใช้งานเยอะหรือว่าตกจากฟากฟ้าใหม่ๆ บางทีสีขาวนี่อาจจะจืดจางแล้วเมื่อไปเจอนะคะ อันนี้ก็คือที่ฟังเขาเล่ามาอีกทีนึงนะคะ เขาบอกว่า คนที่เป็นหมอพื้นบ้านจะนิยมเก็บไว้นะคะ ไว้ไว้ทำ เขาบอกว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คู่ควรนะ ที่ควรมีนะคะ ซึ่งเราก็สอบถามผู้ที่มีไว้ครอบครองนะคะ เขาบอกว่า เป็นเป็นหินแล้วก็เขาเชื่อกันว่าฝันฟ้าเนี่ยมี อานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์นะคะ จะพบได้บริเวณที่มีฟ้าผ่า แล้วก็ เชื่อกันว่านะคะ ถ้าเอาไปไว้ในยุ้งข้าวเนี่ยจะมีความเป็นสิริมงคลนะคะ ข้าวไม่พร่องหรือว่า วางไว้ตามลานตากข้าวเนี่ยไก่หรือนกจะไม่มาจิกนะคะ บางบางพื้นที่เขาจะบอกว่าใช้ไล่ผี หรือว่าเอาซุกไว้ใต้หมอนใต้ที่นอนที่คนที่เขามีอาการผีเข้าหรือโดนสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาเนี่ยค่ะ เขาบอกว่าจะออกไปนะคะ เพราะอานุภาพของขวานฟ้านั่นเองค่ะ อันนี้ก็ เอามาให้รับชมกันนะคะ คือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แล้วก็ ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ